กายฟิวนะฮะผมก็นำคลิปเอ่อรีวิวกินเอสของ เอ่อคูเปอร์นะครับผมโอเคครับผมก็วันหลังจากที่เออ ยังไงอะไม่ได้ลงคลิปงานโอเคใช้บัตรเศร้าก็หลอนนะครับผม โอเคครับ ก็หลังจากที่เออไม่ได้ลงคลิปแบบนานมากนะเป็นสัปดาห์เลยนะครับผมก็ <laughs> นะโอเคครับผม มาครับ โอเค ก็อันนี้หมดธรรมดาเนาะ ก็แบบว่า เฮ้ยนะ <laughs> โอเคครับผมก็ช่วงนี้ก็มันก็ที่จริงคือ มันไม่ค่อยมีอารมณ์ ที่จะอัดอัดคลิปหรืออัปโหลดคลิปนะครับผม เคยครับ มา เฮ้ยเหนื่อย <laughs> โอเคผมก็เออตอนเย็นๆนี่ผมก็ไต่เล่นนะครับผมก็แต่เล่นกับนนกันเนาะ โอเคครับ ก็ใครที่อยากชวนเล่นนะครับผมก็ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ได้เล่นด้วยนะครับผมก็ปกติก็ไม่ได้เล่นอยู่แล้ว <laughs> โอ้ยนะ เพราะว่าเออ แต่ไต่แรงกับนนกันนะครับ โอเคนะ โอเคครับ มา ก็ skin นี้เนี่ยผมใช้บัตรเช่านะที่ เพิ่งกดใช้เลย <laughs> ตอนแบบเอ่อตอนแรกนะครับอืม โอเค
Welcome to Tom and Jerry Chase.
น่าเป็นชุดที่แบบ
A robot mouse is on site.
เอ่อ ยังไง เอ่อมันแบบแปลกๆดีนะ แต่ก็ก็ชอบอยู่ชอบนะชอบนี่เน่เรียบร้อย โอเคกดซ้ายมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ เอฟเฟกต์สีฟ้าหน่อยนะครับผมตรงเท้านะครับเวลากดใช้นะ โอเค จืบ เออ โอเคเดี๋ยวเอาคนข้างล่างก่อน โอ้มีสองก้อนด้วย เดี๋ยวว่าตีไม่โดน <laughs> คูเปอร์นี่ระยะการตีจะสั้นนะครับผมก็ค่อนข้างดีจะสั้นนะ โอเค จึ๊บ จึ๊บ ไม่มี passive ด้วยนี่คือแบบ เออเรียบร้อย เออจึ๊บโอเคน่าเก็บไม่ทันอีกก้อนหนึ่ง นะ
A mouse is on site.
โอ เคนั่นไงเก็บไม่ทันนะไม่เป็นไร โอเคแก skin นี้นี่ไม่ bug นะครับผมไม่ bug ตรงแบบ เอ่อวางกับดักเนาะ ก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะ โอเคครับผม
The mice have picked up some cheese.
จืบ เออ ระวังกับดักตรงนี้ครับเผื่อหนูมาใช้ตรงบันไดเนาะ โอเค เออ นี่ก็ไม่ระแวงอะไรเลยนะ โอเคครับ แต่ผมชอบนะชอบเพราะมันธีมสีฟ้าผมชอบอยู่หมด <laughs> ธีมสีฟ้าชอบหมดอยู่แล้วเนาะ แต่ไม่มีใครสามารถเศร้ากับแบบ เศร้ากับแมวขาวผมได้ อีอี แมวขาวสวยสุดนะ โอเค เออ ผมว่าอีกคนนึงน่าไปช่วยแล้วล่ะ อ้าว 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 เอาลงมาเดิน อ้าวไปไหนอ่ะอ้าว อ้าว อ้าวเพื่อนไปไหนอ่ะอ้าว อืมไปทางโน้นอีก อ๋อแต่หนีแมวนั่นเหรอจะไม่ช่วยเพื่อนแล้วปล่อยเพื่อนบินเลยเหรอเพื่อน โอ
A mouse has been eliminated.
้ ไอหมอนี่มันร้ายหมอนี่มันร้ายเออ โอเค อีกคนนึงหน้าปิงครับอีกคนนึงก็หน้าปิง แบบแหลกน่าดูนะ ครับ
A mouse has been eliminated.
เดี๋ยวผมก็จะทำให้รีบจบนะครับ หวังว่านะอ้าวมาไปโดนอีกอ้าว ลงหนอีก จึ๊บ จึ๊บ โอเคสวย โอเคจบเกมครับ <laughs> นี่จานี้ผมไม่รู้นะผมว่าเล่นละลายเดี๋ยวหนูที่ <laughs> โอ้ยโอเคครับผมก็ เออเดี๋ยวเล่นตาต่อไปนะผมโอเคครับเดี๋ยวจัดเลยกันนะ โอเคเดี๋ยวเล่นแรงนะครับตานี้ เออ น่ารอห้องแป๊บเดียวแหละเออไม่คิดมากรอให้แป๊บเดียวแหละเออ ไม่คิดมาก โอเคครับผมก็ เออนี่ผมมีอะไรพูดนิดนึงนะคือ ผมไม่รู้ว่าผมผมเคยบอกใน stream นะว่าผมจะรีวิว เออ skin ในบัตรทดลองครับวันนี้นะ ก็เรียกว่าลืมนะครับ <laughs> ก็เออเดี๋ยวผมค่อยทำบททีหลังเนาะ ก็มีมีเพียราเจอรี่กับกระลุงเนี่ยผมได้มี skin เอสถาวรแล้วนะแต่ว่าผมลืมลืมรีวิวนะครับ ก็หรือว่าคุณจะเลือกตัวอื่นก็ได้นะ โอเคครับผม ก็แบบว่าแบบ เออเดี๋ยวผมค่อยทำบททีหลังเนาะ เออไม่รู้ว่ากี่วันกับทำ <laughs> โหเป็นคนที่ขยันมากนะครับผมโอเคครับผม ก็มีเท่านี้แหละ นะผมก็ การทันนะครับโอเคครับผม โอเค โอ้ยฝาเจอห้อง นะ ก็กินเวลาไปเกือบตั้งสิบนาที นะแถมกดออกแล้วเข้าใหม่ <laughs> เฮ้ยกดออกแล้วก็จับคู่ใหม่นะครับผม โอ้ย แต่ไม่เป็นไร นะ ไม่รู้ว่าเจอตี้ตึงหรือเปล่าตอนนี้นะครับ หวังว่าคงจะไม่ตึง นะ โอเคครับ นี่โอ้โหสกินเท่ หรือเปล่า
Welcome to Tom and Jerry Chase.
โอเค อ้าว <laughs> วางกับดักไม่เสร็จ
A robot mouse is on site.
<laughs> โอ้ยชีวิต โอเคครับผม ก็เออเพื่อคนเข้ามาดูใหม่เนาะ คือช่องผมนี่จะไม่เน้นตัดนะครับผมเพราะว่า เออขี้เกียจตัดเอาตรง <laughs> อันจบสั้นๆเข้าใจง่าย <laughs> ขี้เกียจตัด นะ ทุกคนเข้าใจกันดี <laughs> ไม่หรอก เอ้ยสวยก็เราคงจะทำแนวคล้ายๆของแบบพี่โซล่านะครับผมก็ จะมาพากย์ตรงนี้ก็มาเล่นนะครับผม โอเคครับก็ เอ่อ ตอนนี้ก็ไล่น้ำยาลงหุ่นก่อนนะครับผมเพราะว่า ไม่รู้ทำไม ก็อยากไล่ อืมอืมเก่งหรือไง อืมทำเหมือนเกรง เกรงเลยนะ <laughs> โอ เค
A mouse is on site.
เดี๋ยววางกับดักตรงนี้ครับเพราะว่าแรง คนพวกนี้นี่มันชอบ ขึ้นมาสวรรค์นะครับไม่รู้เป็นอะไรกัน นะครับ เอ่อโอ้โห มีสม โอ้ยหนูหนูเขารู้แล้วหนูเขารู้นะครับ ก็ผมไม่ชอบการนางฟ้าเท่าไหร่นะสำหรับหนูเพราะว่า โอ้มันจะยากนะครับผมนี่ แต่ไม่พรุ่งไม่รู้ว่าพรุ่งนี้นี่คือแบบขยัน ใส่มาเหลือเกินนะ
The mice have picked up some cheese.
นี่ไง ที่ผมบอกแล้วว่าทำไมผมให้มากับดักตรงบนสวรรค์ นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้มันชอบขึ้น นะครับ โอเค แล้วก็หา เออคนที่ดันซีนะครับนี่ พรุ่งนี้พรุ่งนี้เขารู้ครับเพราะว่า เออ ยังไงอะเขาก็รู้ครับ แรงค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนะ แล้วก็นี่ครับมันไทยสีฟ้า ไม่ได้พูดตั้งแต่จากที่แล้วแล้ว <laughs> ลืมพูด ก็ใครอยากได้ก็สุ่มเอานะครับผม ก็เวลามีเวลาตั้งห้าสิบวันนะครับ
They've pushed through a wedge of cheese.
อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเออ <laughs> ระเบิดที่ให้นักสืบติดกับดัก ช่วยหรือช่วยหรือว่าจะให้เพื่อนแบบ เออบินกันแน่เพื่อทัฟฟี่
A mouse has been eliminated.
เอาเข้าไปเออเอาเข้าไป <laughs> โอ้ยชีวิต โอเค
They've pushed through two wedges of cheese.
เสร็จ ของขึ้นมาโอ้มีกับดักด้วยโชคดีนะครับ ก็เวลแรกเนี่ยเวลาเสร็จของเวลแรกนะครับผมยังมีโอกาสได้กับดักหนูนะ แต่ว่าโอกาสมันค่อนข้างที่จะน้อยนิดนึงนะเดี๋ยวก็ได้อยู่นะครับ จืบโอเค ผมว่าผมเจอหนูไดมอนด์อ่ะเออ ผมเป็นแนวที่นำด้วยไงแถมชนะบ่อยนะครับ คือแรงแมวจริงๆก็ไต่ได้แต่ไม่อยากไต่ขี้ เกียจ
A mouse has been rescued.
<laughs> ความขยันไม่มี <laughs> โอเคไปข้างล่างดีกว่านะครับ จืบ อืมเหลือแค่น้ำยามองไกลงอนแล้ว เฮ้ย เอาหนูนักสืบวิ่งมาอย่างนี้นี่ เอานักสืบวิ่งมาอย่างนี้ก็ เสร็จดีนะเอามีกับดักหนูด้วยโอ้โหสุดยอดมาก โอเค เออทัฟฟ
A mouse has been eliminated.
ี่ โทษไปทันโอเค นี่แถวไม่โดน อืมลงมาข้างล่างเลยครับกับดักยังไงก็ไม่โดนนะครับ เอา กิ้งหนึ่งเหรอ โอ้สนุกแล้วทีนี้ โอเค เดี๋ยวให้กับดักหนูอีกแล้ว ตั้งแต่ต้นเกมมาผมไม่ได้ซื้อของอะไรเลยอะ ที่จริงคือวันเวลาจับหนูตัวแรกครับผมเวลาไม่มีเกาะนะ ควรซื้อน้ำยาเกาะนะครับ อันนี้เอาจริงๆแต่ผมไม่ได้ชอบผมเป็นคนที่แบบลืมซื้อตลอดเนี่ย เอา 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 เอาอยู่ไหนเนี่ยเอา เอาอยู่ไหนเนี่ย เอออยู่ไหนเนี่ย เอา เอา
A mouse has been eliminated.
เอาอยู่ไหนเนี่ย โอเคไม่เป็นไรครับผมก็ขอทุกที่นี้ผมก็ ไม่เป็นไรมากแล้วโอเคครับผมบ๊ายบายนะครับบาย